ทายาทหมายเลขหนึ่ง ตอนที่หนึ่ง ได้เวลาเปิดอาณาจักรแสนล้าน สยามรพีที่ไม่ใช่เพียงห้าง แต่คือภาระหน้าที่ของทุกคนในตระกูลรพีธาดา เมื่อธารา พี่ใหญ่ของตระกูลและผู้นำหมายเลขหนึ่ง ถึงเวลาต้องวางมือลงจากบัลลังก์ การค้นหาผู้สืบทอดจึงเริ่มต้นขึ้น ระหว่างครอบครัวของนทีน้องชายคนกลาง กับภรรยาวีริน ครอบครัวของโปรยฝนน้องสาวคนเล็ก และสามีและสามีพศิน รวมถึงสีน้ำ ลูกเมียน้อยที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเธอคือสายเลือดรพีธาดา ต้องก้าวเข้าสู่ศึกชิงบัลลังก์ครั้งใหญ่ ใครจะก้าวขึ้นเป็นทายาทหมายเลขหนึ่ง ทายาทหมายเลขหนึ่งตอนที่สอง เกิดเหตุไม่คาดฝันเมื่อมีข่าวใหญ่เครื่องบินเล็กที่นาทีหรือชลธารโดยสารเกิดขาดการติดต่อกลางอากาศ ทำให้ตระกูลรพีธาดาต้องเผชิญกับความสั่นคลอนครั้งใหญ่ สองพ่อลูกจะรอดจากเหตุการณ์นี้หรือไม่ หรืออาณาจักรแสนล้านสยามรพีกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ทายาทหมายเลขหนึ่งตอนที่สาม หลังจากตระกูลรพีธาดาพบกับการสูญเสียครั้งใหญ่เพื่อความมั่นคงของตระกูลและธุรกิจแสนล้าน จึงต้องหาทายาทหมายเลขหนึ่งคนต่อไป การขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่จึงเป็นเรื่องสำคัญ ทะเลลวงและมหาสมุทรต้องเข้ามาพิสูจน์ฝีมือกับงานโปรเจกต์ใหญ่ของสยามรพี โดยมีแม่ๆอย่างวีรินและโปรยฝน คอยผลักดันอยู่เบื้องหลัง เพราะนี่คือก้าวสำคัญในการแย่งชิงเก้าอี้ทายาทหมายเลขหนึ่ง ขณะเดียวกัน ทาราและสีน้ำ คอยสังเกตการอย่างใกล้ชิดก่อนจะนำไปสู่ศึกเดือดอีกระลอก เมื่อวีรินต้องปะทะกับโปรยฝนแบบไม่มีใครยอมใคร ศึกในว่าใหญ่แล้วยังมีศึกนอก เมื่อทาราต้องปะทะคารมเดือดกับศัตรูหมายเลขหนึ่งอย่างจารึกที่ต่างฝ่ายต่างมีเบื้องหลังปมแค้นของตนเอง ยิ่งทำให้ตระกูลรพีธาดาสั่นคลอนเกินคาดเดา ทายาทหมายเลขหนึ่งตอนที่สี่ ความเข้มข้นเดินหน้าไม่หยุด วีรินและทะเลลวง พบเบาะแสว่าเหตุการณ์เครื่องบินตกที่พรากชีวิตนาทีและชลธารอาจไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา แต่เป็นแผนฆาตกรรมที่ใครบางคนจ้องเล่นงานครอบครัวรพีธาดาอย่างเลือดเย็น ด้านทะเลหลวงต้องเผชิญอุปสรรคหนักรอบด้าน ทั้งงานที่ได้รับมอบหมายกู้วิกฤตสยามรพี ห้างสยามรพี การสืบหาความจริงเกี่ยวกับการตายของพ่อและพี่ชาย รวมถึงปัญหาในครอบครัว เมื่อมุกดาว น้องสาวคนเดียวกลับได้รับผลกระทบ จากการกระทำของเขา จนนำไปสู่ความขัดแย้งร้าวลึก ระหว่างพี่น้อง และซีนใหญ่ที่คนดูต้องลุ้นจนใจหาย วีรินต้องเผชิญเหตุไฟไหม้ ทำให้เธอต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด จนอาจต้องตั้งคำถามว่า หรือวีรินจะเป็นเหยื่อคนต่อไป ทายาทหมายเลขหนึ่ง ตอนที่ห้า ทาราเริ่มลุยสืบหาความจริงด้วยตนเองอย่างเต็มกำลัง ว่าแท้จริงแล้วจารึกมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เครื่องบินตกที่พรากชีวิตของน้องชายและหลานชาย นาทีและชลธารไปหรือไม่ ขณะที่จารึกยังเดินเกมสร้างความปั่นป่วนให้ตระกูลรพีธาดาไม่หยุด ด้านทะเลหลวงก็กำลังไปได้สวยกับการสร้างผลงานใหม่ให้ห้างสยามรพี หลังจากสามารถเคลียร์ปัญหาที่รุมเร้ามาได้ แต่ความสำเร็จนี้กลับสร้างความไม่พอใจให้มหาสมุทรที่ไม่อาจปล่อยให้ทะเลหลวงก้าวขึ้นมาเหนือกว่า มหาสมุทรจึงพุ่งเป้าไปที่มุกดาว น้องสาวของทะเลหลวง งานนี้ทำให้วีรินต้องออกโรงอีกครั้งด้วยการเผชิญหน้าขู่โปรยฝนอย่างดุเดือด ทายาทหมายเลขหนึ่งตอนที่หก ทาราปรึกษากับสีน้ำถึงสิ่งที่เธออยากรู้ให้ได้ว่าใครกันแน่คือคนที่อยู่เบื้องหลังการวางยามุกดาว คำถามนี้ทำให้สีน้ำถึงกับแปลกใจ เมื่อพี่ใหญ่เริ่มตั้งข้อสังเกตกับเรื่องในครอบครัวเช่นนี้ ด้านมุกดาวก็เต็มไปด้วยความน้อยใจต่อทาราผู้เป็นป้าใหญ่ที่เหมือนจะไม่เห็นค่าของเธอ แต่โชคยังดีที่มีคีตะชินแสผู้รอบรู้คอยอยู่เคียงข้าง ทำให้เธอใจเย็นลงและเริ่มแอบมีความรู้สึกดีๆต่อเขา ขณะเดียวกัน ทะเลหลวงก็ต้องเจอกับปัญหาใหญ่ที่ห้างสยามรพีอีกครั้ง จนถูกเรียกเข้าประชุม และต้องเจอกับโปรยฝน ที่พูดจาเชือดเฉือนใส่วีรินต่อหน้าทุกคนว่าลูกเธอเป็นคนสร้างเรื่อง เนี่ยเหรอคนที่จะขึ้นเป็นผู้นำของสยามรพีในอนาคต ทำให้ทั้งวีรินและทะเลหลวงเริ่มสงสัยว่านี่อาจไม่ใช่คำพูดลอยๆ แต่เป็นแผนการบางอย่างที่โปรยฝนตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อกีดกันอีกฝ่ายออกไปจากเส้นทาง เพราะมหาสมุทรกำลังถูกพักงาน ห้ามเข้าออฟฟิศของสยามรพี เมื่อโดนเล่นนอกเกมมา คืนนี้วีรินจะพลิกเกมกลับอย่างไร ทายาทหมายเลขหนึ่งตอนที่เจ็ด ศึกพี่น้องยังครุกรุ่น เมื่อทะเลหลวงกับมหาสมุทรต้องประทะกัน แทบทุกครั้งที่เจอหน้า จนทาราป้าใหญ่แห่งรพีธาดาเรียกทั้งคู่มาพบ พร้อมคำเตือนเด็ดขาดว่า ถ้าเราสองคนยังทะเลาะกันเองแบบนี้ ป้าจะหาคนใหม่มานั่งตำแหน่งผู้นำสยามรพี คำพูดนี้อาจทำให้ทะเลหลวงและมหาสมุทรต้องเริ่มตั้งคำถามกับตนเองว่าจะสู้เพื่ออะไรกันแน่ ด้านมุกดาวก็เริ่มเข้าใกล้คีตะมากขึ้น เมื่อทั้งคู่จับมือทำธุรกิจบางอย่างร่วมกันความสัมพันธ์นี้อาจกลายเป็นอีกหนึ่งแรงสั่นสะเทือนในตระกูลรพีธาดา ขณะเดียวกันทาราเหมือนจะได้เบาะแสสำคัญว่าใครกันแน่คือผู้อยู่เบื้องหลังการตายของนาทีผู้เป็นน้องชาย เธอจึงเรียกวีรินมาพบเพื่อร่วมไขปริศนาครั้งนี้ แต่เรื่องไม่จบแค่นั้น เพราะทารายังต้องเปิดศึกปะทะคารมกับศัตรูหมายเลขหนึ่งอย่างจารึกอีกครั้ง ขณะที่วีรินเองก็หนีไม่พ้นการถูกโปรยฝนเอาคืนอย่างเจ็บแสบ งานนี้แม่บ้านสะใภ้ใหญ่สะเทือนอีกระลอก ต้องลุ้นกันว่าความขัดแย้งในตระกูลรพีธาดาจะยิ่งแตกหักหรือกลับมารวมเป็นหนึ่งได้จริงหรือไม่ ทายาทหมายเลขหนึ่งตอนที่แปดปานชีวาทำให้ห้างสยามระพีเกิดความวุ่นวาย งานนี้ทะเลหลวงอดเป็นห่วงไม่ได้ จนเขาไปช่วยดูแลใกล้ชิด แต่กลับถูกแม่อย่างวีรินตำหนิแรงว่าอยากช่วยใครก็ช่วยได้ แต่ไม่ควรทำให้ตนเองและสยามระพีต้องเดือดร้อน กลายเป็นชนวนทำให้แม่ลูกเกิดความผิดใจขึ้นขณะที่มุกดาวเริ่มถลำลึกเข้าไปในแผนการของคีตะที่ดูเหมือนจะไม่ได้มีเจตนาดีต่อเธอและครอบครัวเลยแม้แต่น้อย เรื่องนี้ก็อาจนำมาซึ่งภัยร้ายที่ยากเกินจะแก้ไข ส่วนคดีที่มุกดาวเคยถูกวางยาจนต้องเข้าโรงพยาบาล เริ่มมีความคืบหน้าเมื่อพศินลูกเขยผู้ทรงอำนาจ สามีของโปรยฝนสืบหาเบาะแสของคนร้ายได้ ทำให้ทาราเร่งตามต่อทันที เรื่องทั้งหมดจะเกี่ยวโยงกับศัตรูหมายเลขหนึ่งอย่างจารึกหรือไม่ ด้านการประชุมบอร์ดบริหารสยามระพีก็ยิ่งเพิ่มแรงกดดันให้ครอบครัวระพีธาดา เมื่อปัญหาหนักหน่วงยังถาโถมไม่หยุด ทะเลหลวงกับวีรินต้องเผชิญศึกทั้งในบ้านและในบอร์ดไปพร้อมกัน
ทายาทหมายเลขหนึ่งตอนที่เก้า ยิ่งทาราและวีรินตามสืบคดีเรื่องเครื่องบินตกของนทีและชลธารก็ยิ่งพบกับเงื่อนงำที่ซับซ้อนเกินคาด อีกทั้งวีรินเริ่มสงสัยว่าอาจมีคนระดับบอร์ดบริหารแอบเป็นสายลับให้ฝั่งศัตรูอย่างจารึก งานนี้เธอจึงต้องเร่งหาตัวคนทรยศให้เจอ ก่อนที่ความวุ่นวายจะลุกลามไปทั้งตระกูล ฟากเรื่องในบ้านก็เดือดไม่แพ้กัน เมื่อพศินมีปากเสียงกับโปรยฝนต่อหน้าลูกๆ ให้บรรยากาศครอบครัวตึงเครียดไปทั่ว ขณะที่ทะเลหลวงก็เริ่มไม่ไว้ใจมุกดาว เพราะเธอปกปิดความลับบางอย่างที่เชื่อมโยงกับคีตะ ด้านศึกภายนอก จารึกยังเดินหน้ารุกเพื่อหวังฮุบสยามระพีให้ได้ ทายาทหมายเลขหนึ่งตอนที่สิบ วีรินเริ่มจับพิรุธของสีน้ำ มีท่าทีแปลกไปจากเดิม แถมยังดูเหมือนจะมีความลับบางอย่างที่ปกปิดไม่ให้ทารารู้ ยิ่งทำให้บรรยากาศในตระกูลรพีธาดาตึงเครียดมากขึ้นทุกที ท่ามกลางความปั่นป่วนที่ครุกรุ่น ธาราตัดสินใจเรียกประชุมครอบครัวครั้งใหญ่ เพื่อหาคำตอบและยุติความระส่ำระสายที่กำลังกัดกินทุกคนในตระกูล ทายาทหมายเลขหนึ่ง ตอนที่สิบเอ็ด ธาราเริ่มไหวตัวทันกับแผนการของสีน้ำ และตัดสินใจไม่ให้สีน้ำก้าวขึ้นไปมีบทบาทในบอร์ดบริหารสยามรพี ฟากจารึกพยายามแก้เกมแต่กลับถูกตีกลับจนถึงขั้นโมโหปรี๊ดแตก ขณะเดียวกันวีรินยังคงเดินหน้าตามสืบเรื่องราวของสีน้ำอย่างไม่ลดละ และยิ่งรู้สึกกังวลมากขึ้นหากสีน้ำคือสายลับของจารึกจริง ธาราอาจตกอยู่ในอันตรายเมื่อศัตรูอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คิด ทายาทหมายเลขหนึ่ง ตอนที่สิบสอง ทะเลหลวงกับปานชีวา เดินหน้าสืบเบื้องหลังของสีน้ำ ที่ท่าทีเริ่มไม่น่าไว้วางใจ ฟากสีน้ำเองก็ยังพยายามเดินหน้าขอความเชื่อใจจากธาราอย่างไม่ลดละ ด้านคีตะก็กำลังเข้ามาปั่นป่วนรุ่นลูกเต็มตัว โดยเฉพาะมุกดาวและอันดามันที่ต้องเผชิญกับแผนร้ายของเขา สัญญาณร้ายครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับรพีธาดา ทายาทหมายเลขหนึ่งตอนที่สิบสาม ความจริงเริ่มถูกเปิดเผย สีน้ำนอกจากจะเป็นสายให้จารึก ยิ่งกว่านั้นคือความสัมพันธ์ลับระหว่างสีน้ำกับคีตะ ที่แท้จริงเขาคือมนัส ชายผู้มีแผนการร้ายแอบแฝง ทั้งหลอกมุกดาว จนถึงขั้นล่วงละเมิด และทำทีเป็นที่พึ่งพาให้อันดามัน ตกอยู่ในอุ้งมือได้อย่างแนบเนียน ขณะเดียวกันทะเลหลวงเริ่มระแคะระคายพฤติกรรมสีน้ำจึงเดินหน้าสืบอย่างหนักร่วมกับธาราและวีริน เพื่อหวังจับสีน้ำให้ได้คาหนังคาเขา แต่เมื่อสีน้ำเริ่มรู้ตัว เธอจึงวางหมากใหม่ เตรียมโยนความผิดให้ทะเลหลวงติดคุกอีกครั้ง โดยใช้จุดอ่อนเรื่องความใจร้อนของเขามาเล่นงาน หรือครั้งนี้ทะเลจะก่อคดีขึ้นจริง ด้านมุกดาวที่เริ่มตาสว่างก็พยายามดึงอันดามันออกมาจากอิทธิพลของคีตะแต่ทั้งคู่กลับเดินหน้าแผนการใหม่ที่อันตรายยิ่งกว่าเดิม ทายาทหมายเลขหนึ่งตอนที่สิบสี่ โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ การจากไปของมนัสหรือคีตะ กลายเป็นแผลลึกที่สีน้ำรับไม่ได้ ความเศร้าที่กลายเป็นความแค้นยิ่งทำให้สีน้ำประกาศกร้าวว่าจะต้องลากทั้งตระกูลรพีธาดาให้พังพินาศไม่เหลือชิ้นดี สีน้ำเตรียมส่งวิดีโอที่เป็นหลักฐานให้จารึก ศัตรูหมายเลขหนึ่งของตระกูลและฝากทุกเดิมพันไว้กับเกมล้มสยามรพี แต่เกมนี้ไม่ได้มีเพียงสอง จารึกยังจับมือกับนาลิ หญิงสาวที่ซ่อนรอยแค้นลึกไม่แพ้กัน ทำให้การรวมตัวของพวกเขากลายเป็นพายุที่โหมกระหน่ำใส่รพีธาดาได้ทุกเมื่อ ทายาทหมายเลขหนึ่ง ตอนที่สิบห้า ความลับครั้งใหญ่เริ่มถูกเปิดเผย เมื่อหลักฐานสำคัญที่บ่งบอกว่าอันดามันคือตัวจริงที่พรากชีวิตคีตะไปอยู่ในมือของทะเลหลวง
ด้วยฝีมือของเดินทัพที่แอบลบไฟล์จากเมมโมรี่การ์ดของสีน้ำก่อนจะส่งมอบให้ทะเล ความจริงนี้ทำให้จารึกเดือดดาลลูกชายขั้นสุด ขณะที่แรงกดดันมหาศาลถาโถมใส่โปรยฝน ผู้เป็นแม่ของอันดามัน เพราะครั้งนี้ทุกสายตากำลังจับจ้องว่าเธอจะปกป้องลูกหรือยอมให้เขารับผิด โดยเฉพาะเมื่อวีรินพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าลูกเราทำผิด เขาต้องเป็นคนรับผิดชอบทำให้โปรยฝนต้องเผชิญหน้ากับทางเลือกสุดเจ็บปวด ในขณะเดียวกัน นาลิที่หักหลังมหาสมุทรไปจับมือร่วมแผนกับจารึกทำให้มหาสมุทรโกรธแค้นจนพร้อมจะเปิดศึกครั้งใหม่ ขณะนี้สีน้ำยังคงเดินเกมต่อ เตรียมงัดไพ่ใบใหม่ที่ทำให้สยามระพีสั่นสะเทือนยิ่งกว่าเดิม ทายาทหมายเลขหนึ่งตอนที่สิบหก ศึกภายในตระกูลระพีธาดาระอุขึ้นอีกครั้ง เมื่ออันดามันเกิดอาการคลุ้มคลั่งหนัก คว้าปืนข่มขู่คนในครอบครัว ท่ามกลางความตกใจของทุกคนที่ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้จะจบลงอย่างไร ในขณะเดียวกัน สีน้ำที่ประกาศชัดว่าจะไม่มีวันหยุดเดินเกมล้างแค้น ร่วมมือกับจารึกแบบเต็มกำลัง เพื่อโค่นตระกูลระพีธาดาให้ราบคาบ โดยพุ่งเป้าไปที่คดีของมหาสมุทรที่บุกทำร้ายนาลิ ซึ่งกลายเป็นชนวนใหญ่ให้ศึกนี้เดือดกว่าเดิม และครั้งนี้สีน้ำต้องเผชิญหน้ากับทาราแบบไร้ทางถอย การประทะระหว่างสองหญิงแห่งสยามระพีอาจนำไปสู่จุดแตกหักครั้งใหญ่ที่ไม่มีใครคาดคิดได้ ทายาทหมายเลขหนึ่งตอนที่สิบเจ็ด หลังทาราล้มป่วยโคม่าไม่ได้สติ งานนี้สีน้ำจึงถือโอกาสสวมรอยแทนทารา มอบอำนาจให้ตัวเองได้ขึ้นนั่งบริหารสยามระพีเต็มตัว เมื่ออำนาจอยู่ในมือ เธอไม่รอช้า โหวตปลดวีริน โปรยฝน ทะเลหลวง พ้นจากตำแหน่งทันที พร้อมเปิดเกมใหญ่ครั้งใหม่ ขายสยามระพีให้เร็วที่สุด ด้านพศินต้องหาทางช่วยลูกชายมหาสมุทรที่ถูกสีน้ำแฉจนต้องหนีหัวซุกหัวซุน ขณะเดียวกันความเคลื่อนไหวของสีน้ำยิ่งรุกหนัก วีรินและทะเลเริ่มจับพิรุธได้ เตรียมวางแผนตลบหลังเพื่อยุติอำนาจเธอให้ได้ แต่เรื่องยังไม่จบ เพราะยังมีคนที่บุกลอบมาหาทาราที่นอนโคม่าอยู่ในโรงพยาบาลอีกด้วย ใครคือคนที่อยู่เบื้องหลัง และทาราจะได้ฟื้นคืนมาเปิดโปงความจริงหรือไม่ ทายาทหมายเลขหนึ่งตอนที่สิบแปด เกมอำนาจยิ่งเดือด เมื่อสีน้ำเดินหน้าสร้างศัตรูรอบด้าน ล่าสุดพาตำรวจบุกรวบมหาสมุทรถึงบ้านทำเอาสั่นสะเทือนไปทั้งบ้าน ด้านคดีเครื่องบินตกเริ่มใกล้ความจริง เมื่อทะเลหลวงสืบจนเจอชายลึกลับที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในอดีต พบว่าเป็นลูกน้องของจารึก งานนี้เกิดการประทะกับตำรวจกลางพื้นที่ไล่ล่า และดูเหมือนจิ๊กซอว์ความจริง แต่ละชิ้นกำลังต่อกันอย่างสมบูรณ์ ขณะเดียวกัน สีน้ำที่ขึ้นแท่นมีอำนาจเต็มในสยามรพี เตรียมเปิดโหวตขายกิจการตามแผนที่เธอคุยไว้กับจารึก อนาคตของสยามรพีจึงแขวนอยู่บนเส้นด้าย ส่วนทาราป้าใหญ่ของทุกคนยังคงนอนโคม่าไม่รู้สึกตัว แต่ใน อี พี นี้มีสัญญาณบางอย่างบ่งบอกว่าเธออาจจะฟื้นขึ้นมา
ทายาทหมายเลขหนึ่งตอนที่ สิบเก้า ถึงเวลาที่ครอบครัวรพีธาดาต้องร่วมใจอีกครั้ง เพื่อยุติความวุ่นวายที่กัดกินครอบครัวมานาน หลังความจริงเบื้องหลังการตายของนาทีและชลธารว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังตัวจริง รวมถึงการขึ้นสู่อำนาจของสีน้ำที่ทำให้ทาราป้าใหญ่ของบ้านต้องนอนโคม่าอย่างไม่เป็นธรรม ในงานครบรอบ ห้าสิบแปด ปีของสยามรพี สีน้ำประกาศช็อกกลางเวที แต่งตั้งจารึกเป็นประธานกรรมการบริหารคนใหม่ สร้างความตกตะลึงไปทั้งวงการ แต่ครอบครัวรพีธาดาไม่ได้ยอมง่ายๆ พวกเขาเตรียมแผนเด็ดเพื่อตลบหลังคืนอำนาจให้สยามรพีอีกครั้ง ศึกครั้งนี้จะจบลงอย่างไร และใครจะเป็นผู้ควบคุมสยามรพีตัวจริง ทายาทหมายเลขหนึ่งตอนที่ ยี่สิบ ทุกความจริงเริ่มถูกเปิดเผย เมื่อรุ่นลูกของตระกูลรพีธาดาร่วมมือกันตามหาหลักฐานสำคัญ จนทำให้สีน้ำและจารึกถูกจับได้กลางงานประกาศผู้บริหารคนใหม่ของสยามรพี ขณะที่ทาราปรากฏตัวแบบไม่ทันตั้งตัว สร้างความตกใจให้ทุกคนในงาน แม้แต่จารึกจะถูกส่งตัวถึงมือตำรวจ เขากลับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาไม่ยอมรับผิด ทำให้ศึกนี้ยังไม่จบง่ายๆ ถึงเวลาแล้วที่ทาราพร้อมน้องๆและหลานๆตระกูลรพีธาดาต้องร่วมแรงร่วมใจพลิกเกมครั้งสุดท้าย เพื่อโค่นสีน้ำและจารึกให้สิ้นซากและกอบกู้สยามรพี บทสรุปของสงครามแค้นศึกชิงอำนาจจะเป็นอย่างไร และใครคือทายาทหมายเลขหนึ่งที่แท้จริง